ก้านกล้วย แก้วตา แก้วตาหยอกกับก้านกล้วย หยอกกันเล่นกันเล่นกันหยอกกัน แก้วตาเล่นกับพี่ก้านกล้วย ขณะนี้จะบ่าย 2 โมงแล้ว ใกล้จะได้ปล่อยออกคอกเดินแล้วนะคะ บ่าย 3เราก็ปล่อยออกเดิน เขาเล่นกันนะคะ หยอกกัน น้องแก้วตาหยอกกับพี่ก้านกล้วยเขา นี่น้องน้ำว้า วันนี้แม่มาเล่นกับน้องน้ำว้า น้ำว้ายืนเล่นกับแม่ อ้อนแม่อย่างเดียวแหละเนี่ย น้ำว้าอ้อนแม่แหละ ถ้าแม่มาอ้อนแม่แหละ น่ารัก น้ำว้าน่ารัก อ้อนแม่ ถ้าแม่มาหาจะอ้อนแม่นะคะ ดูเด็กสอง หยอกกันนะคะ น้ำตา เล่นกันหยอกกัน ความสุขของเด็กๆ สัตว์เลี้ยงน่ารักของเราทั้งหลาย เดินมาแล้ว ก้านกล้วยอยากเข้ามาหาแม่เด้นี่ ก้านกล้วยอยากมาอ้อนเด้นี่ อยากมาอ้อนเด้นี่ ก้านกล้วยนี่ ไม่ยอมเด้นี่ เห็นเราอยู่กับน้ำว้าเดินมาหาเด้ แก้วตาก็มาเด้ ทุกตัวอยากอ้อนแม่หมดเลย ถ้าแม่มาเล่นด้วยจะเป็นอย่างนี้แหละ ความสุขของคนรักสัตว์คือเราอยู่กับสัตว์เลี้ยงเรานะคะ อยู่กับเขาเขาก็รักเรา เขาก็จะมาอ้อนเราทุกตัวนะคะ เห็นแม่มาจะเข้ามาอ้อนนะ สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรานะคะ ยังไม่ถึงเวลาออกคอก เดี๋ยวก็ได้ออกแล้วจ้า ไป ออกบ่ ออกแต่เด็กหน่อยบ่ มา มาไหม มาไหม เขาไม่กล้าเดินข้ามมา เขากลัวแม่งามใจ ดูตาเขา อยากมาแต่กลัวแม่งามใจไง ไม่กล้า มา ก้านกล้วยมา ไม่กล้า เขากลัวแม่งามใจ ดูเขามองแม่งามใจ <laughs> กลัวแม่งามใจ ไป ออกมา มาบ่ น้ำว้า มา มา ใครจะมา มา มาดิ ยังไม่ถึงเวลาออก <laughs> ไปไหม ไปกันไหม น้ำว้าจ๋า ทำไมหนูมีน้ำมูกอะ น้ำว้า แม่ดูสิ ใช่น้ำมูกไหม มีน้ำมูกไหม เอา โอ้ย ชบาแก้วเหรอนี่ ชบาแก้วมาทางนี้ <laughs> ดูเพื่อนมอง ดูเพื่อนมอง น้ำว้า น้ำว้า น้ำว้าเจอเพื่อน ดู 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 น้ำว้า อ่ะ น้ำว้าจะสูงกว่าชบาแก้วแล้ว มาทางนี้ ถ้ามาทางนี้กลัวแม่งาม นี่ไง นี่ไง เขากลัว อย่าทำเขาสิ กลัวแม่งามใจ มาออกข้างนอกเลยเหรอ เด็กๆ ออกข้างนอกเลยเหรอ เด็กๆ ออกข้างนอกเลยเรา น้ำว้ามีเพื่อนออกแล้ว มีเพื่อนจะออกข้างนอกแล้ว น้ำว้าสูงเท่าชบาแก้วแล้ว มีความรู้สึกว่าน้ำว้าจะสูงกว่าชบาแก้วแล้วนะคะ น้ำว้าเป็นสาวแล้วค่ะ